เฮียนฮักหนองนาดาหนองนาคำ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าชม เฮียนฮักหนองนาคำนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นชม ค่ะ ดูดูดูทางเข้านะคะ เดินมานี่ลูก เดินมาดูทางเข้า เดินถอยออกไปให้เห็นตรงนี้ ถอยออกไป ให้เห็นหลังคา นี่ค่ะคุณผู้ชมทางเข้านะคะทำด้วยไม้ แล้วก็จั่วหลังกะสีเนี่ย สวยมาก เดินเข้ามานะคะ จะเห็นเรือ เรือ ตรงนี้แอ่งน้ำ ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำแอ่งน้ำเรือนะคะ อันนี้เป็น เป็นอะไรนี่ ที่ใส่จดหมายเนาะ
ศาล
อ๋อสารเหรอ สารเรือตรงนี้มีแค่ แล้วเราก็เดินขึ้นข้างบนมาข้างบนนะ
ว้าว หลังคา
เดินขึ้นมาก็นี่นะคะ มีเป็นระเบียงแบบนี้นะคะ มีไห มีแอ่งนะคะ แอ่งน้ำ มีครัว อันนั้นก็สำหรับ ปั่นได้ มีอักนะคะ นี่ค่ะ สำหรับดังไฟเนาะ ครัวก็จะมีของข้าวน้อย โอ่งน้ำ มีจานชามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ห้องนอนนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ ก็ มองไปก็เห็นเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่กันเนี่ย เป็นชุมชนเนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสอง แยกกันนะคะ นี่เป็นของเนาะ หางลินหางลิน น่าอยู่ค่ะ บ้านน่าอยู่มาก บ้านน่าอยู่มาก อันนี้ล็อกไว้ ไม่เป็นไร โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ มองมองไปด้านนู้นดู ดูเพื่อนบ้านด้านนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ เพราะว่าต้นนี้จุดนี้ยืนอยู่เนี่ยมันสูงนะคะ โอเค คุณผู้ชมจะพาลงไปข้างล่างแล้วนะ เวลาเดินลงก็ จับราวบันไดดีๆค่ะ โอเค
นี่ ได้เป็นเลย
อันนี้คือเพื่อนบ้าน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ เฮือนฮักหนองนาคำ นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม นี่ค่ะ มาดูชมหน้าด้านนอก อีกครั้งหนึ่ง สวยไหมคะ สวย ขอบคุณค่ะ